สวัสดีครับนานา เอฟ ซี ทุกท่าน และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาดู อาการของเจ้า KUBOTA แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อาการของเขาก็คือนะครับ ไฟท้ายแล้วก็ไฟส่องสว่างทางด้านหลังไม่ติด อาการเริ่มแรกนะครับ ก็คือไฟท้ายเนี่ยดับลงไปก่อน ดับคู่เลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่างทางด้านหลัง ตัวนู้นนะครับ ดับตามกันไปนะครับ ก็คือ ดับไปดื้อๆดับไปเฉยๆเลยนะครับ ทั้งที่ไฟหน้ายังคงติดสว่างอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟหน้า ให้นานาทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ดูกันเนาะนะครับ ว่า ไฟหน้าน่ะติดอยู่จริงๆนะครับ แต่ว่าไฟท้ายแล้วก็ไฟส่องสว่างทางด้านหลังเนี่ยไม่ติดนะครับ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟ ให้นานา เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ ดูกันนะครับว่าไฟหน้าเขาติดอยู่จริงๆนะครับ แต่ว่าไฟท้ายแล้วก็ไฟส่องสว่างทางด้านหลังเนี่ยไม่ติดนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้อง on กุญแจก่อนนะนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดไฟเลยฮะ KUBOTA L นะครับ ทุกรุ่นก็จะเป็นไฟอยู่ตรงนี้นะนะครับ หมุนขึ้น ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ แล้วก็ไฟด้านข้างก็ติด อันนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ โคมไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจน อ่ะ ทีนี้มาดู ไฟท้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับ ไม่ติด ไม่ติดนะครับ สำหรับเจ้าไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับเขาจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังนะนะครับ เป็นสวิตช์อยู่ตรงบริเวณนี้ นี่ฮะเปิดปิดได้เลย เนี่ย ไม่ติดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราไปหาสาเหตุกันนะครับ ว่าสาเหตุจริงๆนั้นเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ถัดไปนะครับนานาทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านในลำดับแรกเราจำเป็นจะต้องเช็ค ชุดสายไฟของเจ้า KUBOTA แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ทางด้านหลังซะก่อนนะครับ ว่าชุดสายไฟนั้น มีการส่งไฟเลี้ยงไฟท้ายมาหรือไม่นะครับ โดยการตรวจเช็คนะครับ เขาจะมีชุดสายอยู่ด้านหลังนะ ประมาณนี้ ชุดสายจากรถนะครับจะมาสามเส้นนะครับสำหรับไฟท้ายนะครับจะเป็นสีแดงกับสีดำ ส่วนสีชมพูจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ โดยในการวัด ในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น มัลติมิเตอร์ นะครับ ตั้ง range ไว้ที่ ดี ซี โวลต์นะครับ ปรับ range วัดสูงสุดไปที่ ห้าสิบ โวลต์ ไฟที่มานะครับจะต้องเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ โดยวัดที่ชุดสายไฟที่มาจากรถนะนะครับ ก็คือสายไฟเส้นสีแดงกับสีดำอ่ะเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะครับ ถัดไปนะครับผมก็จะทำการวัดไฟเลี้ยงที่ส่งมาไฟท้าย ว่ามีไฟเลี้ยงส่งมาหรือไม่นะครับ โดยให้ทุกท่านนะครับไป on สวิตช์กุญแจ แล้วก็เปิดไฟหน้าค้างเอาไว้ ต่อจากนั้นนะครับ ให้นานา เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสังเกตที่บริเวณเข็มของมัลติมิเตอร์ ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด ถ้าชุดสายไฟสมบูรณ์นะครับ ไฟเลี้ยงที่ส่งมาจะต้องเป็น สิบสอง โวลต์ จะต้องอยู่แถวๆนี้อ่ะประมาณนี้มีไฟนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ไฟเลี้ยงมาเนี่ยประมาณ สิบสอง โวลต์เลยนะครับ สิบสอง โวลต์นิดๆนะครับ นั่นก็แสดงว่าชุดสายไฟนี้สมบูรณ์นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมจะทำการถอดหลอดออกมาเช็คดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่หลอดแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าชุดสายไฟนั้นสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวทุกท่านตามผมไปเลยนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดหลอดไฟท้ายออกมาเช็คนะครับสำหรับขั้นตอนการถอดหลอดไฟท้ายของรุ่น L นะครับ ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นเลย ก็คือเขาจะมีฐานหลอดอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องถอดออกมาทั้งฐานเลยนะนะครับ เป็นขั้วของหลอด เขาจะมีเขี้ยวอยู่นะสองเขี้ยวนะครับ ให้หมุนซ้ายนะครับ ไม่ต้องกดใดๆนะ หมุนได้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ แค่นี้นะครับ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาทำการตรวจเช็คหลอดไฟท้ายกัน ว่าหลอดไฟท้ายนั้นมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มัลติมิเตอร์วัดเลยนะครับ เช็คด้วยสายตา ทุกท่านก็จะสังเกตได้ว่าไส้ของหลอดนั้นหลุดออกจากขั้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกมากลิ้งอยู่ที่บริเวณลูกแก้วของตัวหลอดเลยนะครับ นั่นก็แสดงว่าเจ้าหลอดไฟท้ายตัวนี้นะครับ ได้เสียไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งอาการนี้นะครับเป็นทั้งสองหลอดเลยนะครับ ทั้งหลอดซ้ายแล้วก็หลอดขวาเลย สำหรับสาเหตุนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาจากการกระแทก เพราะว่า ลูกแก้วของหลอดนั้นไม่ดำเลยนะครับ ถ้าเขาช็อตนะครับ หรือว่าเสื่อมสภาพตามกาลเวลาเนี่ย ตัวลูกแก้วเนี่ยของหลอดเนี่ยน่าจะมีสีดำให้เห็นบ้าง แต่ว่า ตัวลูกแก้ว ของหลอดเนี่ยยังใสปิ๊งอยู่เลยนะครับ แต่ก็อาจจะเกิดจากการช็อตก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้ไฟท้ายทั้งสองหลอดนะครับ ได้เสียไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการ เบิกอะไหล่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเบอร์ผ่านของเขานะครับ เป็น Made in Japan นะ หลอดหนึ่ง ห้าสิบบาท นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารวมแวตหรือยังนะครับ น่าจะรวมแวตแล้วแหละ แต่ว่า หนึ่งหลอดเนี่ยห้าสิบบาท สองหลอดก็หนึ่งร้อยบาท นะครับ นี่เป็นเบอร์ผ่านของเขา ดูอีกทีนะครับ หลอดนี้ผมได้เปลี่ยนไปแล้ว นะครับ เหลือ หลอดนี้นะครับ การนำหลอดเก่าออกมาจาก ขั้วของไฟท้ายนะครับ ก็คือกดที่ตัวหลอดนะ กด แล้วหมุนซ้าย แล้วก็ปล่อย แค่นี้เองนะครับ ต่อจากนั้นก็ ใส่หลอดใหม่กลับเข้าไปนะครับ โดยการย้อนทางเดิมนะครับ อะไหล่แท้จะมาเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ในถุงแบบนี้เลย ประมาณนี้ อ่าสำหรับขั้นตอนการใส่ก็ย้อนทางเดิมนะนะครับ หามุมเข้าของหลอดนะครับ แล้วกดลงไป แล้วก็หมุนขวา เรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้ง ขั้วหลอดไฟท้ายนะครับ ซึ่งมีหลอดไฟท้ายติดอยู่ลักษณะนี้ การติดตั้งนะครับ ก็คือสอดเขาเข้าไปตรงๆ เขาจะมีล็อกอยู่นะ ล็อกแรก นะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปเองนะ อ่า ประมาณนี้ ต่อจากนั้นก็บิดมาทางขวาเพื่อล็อกขั้วหลอดนะครับ จะได้ยินเสียงคลิกหนึ่งครั้งนะครับ นั่นคือการติดตั้งขั้วหลอดไฟท้ายสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นก็ทำการ ต่อสายไฟกลับคืนที่เดิมนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งเนาะนะครับ สายสีแดง กับสายสีแดง สายสีดำกับสายสีดำ นี่คือ ชุดสายไฟของ ไฟท้ายนั่นเอง นะครับ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ถัดไปนะครับนานา เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็จะเป็นการตรวจเช็คไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับ สำหรับวิธีการตรวจเช็คนะครับ ก็จะเหมือนกับไฟท้ายเลย นะครับ ก็คือการใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ในการตรวจเช็คชุดสายไฟว่า มีไฟเลี้ยงมาที่ไฟส่องสว่างทางด้านหลังหรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟไม่มานะครับ ก็คือไม่มีไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์มาเลยนะครับ เราจำเป็นจะต้องไปตรวจเช็คที่ ชุดฟิวส์ นะครับ ว่าฟิวส์ขาดหรือไม่นะครับ ฟิวส์ของ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะฮะ จะอยู่ที่บริเวณนี้ นะครับ ล็อกเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใช้นิ้วมือกดแล้วก็ดันขึ้นได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะนะครับ ฟิวส์ของไฟส่องสว่างทางด้านหลังเขาจะชื่อว่า Work Light นะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ตัวที่สองนะครับ ขนาด สิบ แอมป์ เอาแบบดูเรียวกันไปเลยเนาะนะครับ มาเดี๋ยวผมจะใช้คีมดึงออกมานะฮะ ฟิวส์ตัวนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูเนาะ โอ้ ฟิวส์ขาดครับ ขาดจากอะไรอ่ะ เนี่ยครับ ตรงนี้ผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ชุดสายไฟนะครับ ที่ส่งไปให้ไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นชุดสายไฟเดิมของเขานะ เขาจะเสียบอยู่กันประมาณนี้ ไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะ ชุดนี้จะเป็น รีเลย์ไฟส่องสว่างทางด้านหลังสายเสียบนะครับ จะเป็นชุดรีเลย์ของทีมงานสายเสียบ หน้าที่ของเขาก็คือให้ทำการเปิดไฟส่องสว่างทางด้านหลังพร้อมกับไฟหน้าหรือว่าไฟท้ายนั่นเองนะครับ ในกรณีที่ หากเราลืมปิดไฟส่องสว่างทางด้านหลังเนี่ย เขาจะกินไฟจากแบตเตอรี่จนหมดนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆเลย เนาะนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ถอดชุด รีเลย์ไฟส่องสว่างทางด้านหลังสายเสียบออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือกลับเข้าสู่จุดเดิม เป็นชุดสายไฟเดิมของรถนะครับ แต่ตรงจุดเนี้ยที่ผมเรียนแจ้งทุกท่านว่าผมสงสัยนะครับนี่ เขาฉีกขาดนะครับ คิดว่าน่าจะไปโดนกับตัวถังแล้วก็ลงกาวนะครับ เลยทำให้ฟิวส์ขาดนั่นเอง นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตั้งรอยไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปแก้ไขนะครับ ประมาณนี้ เจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับ เขาจะมีฟิวส์สำรองมาให้นะ ทางด้านข้าง เดี๋ยวดึงฟิวส์สำรองออกมานะครับ ก็คือฟิวส์ตัวนี้ ฟิวส์ใหม่ ตรวจเช็คก่อนนะครับ อันนี้คือฟิวส์สำรองนะครับ ที่เขามีมาให้ เดี๋ยวผมจะใช้ฟิวส์สำรองนะครับ ติดตั้งเข้าไปก่อน แล้วก็ทำการตรวจเช็ค เบื้องต้นดูก่อนนะฮะ อ่ะ ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการ on switch นะครับ on switch กุญแจก่อน ปั๊บ ประมาณนี้เนาะ ผมได้ตัดระบบ รีเลย์ไฟส่องสว่างทางด้านหลังไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเปิดไฟหน้านะครับ สามารถตรวจเช็คได้เลย on switch เสร็จเนี่ย โดยปกติแล้วไฟส่องสว่างทางด้านหลังจะสามารถเปิดปิดได้ที่ตัวโคมได้เลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราสามารถตรวจเช็คไฟเลี้ยงที่เขาเลี้ยงมาที่ชุดสายไฟส่องสว่างทางด้านหลังได้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ไฟจะต้องมา สิบสอง โวลต์นะครับ ก็วัดเทียบกาวได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ ผมวัดเทียบกาวกับตรงนี้นะ จริงๆวัดเทียบกาวกับตรงไหนก็ได้นะครับ เห็นไหม ทุกท่านเห็นเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะจิ้มเอาไว้ มาแล้วนะครับ สิบสอง โวลต์ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ เกือบเกือบ สิบสาม โวลต์นะครับ อืม ไฟส่องสว่างทางด้านหลังนี้ ชุดสายไฟมาแรงมากนะครับ ก็ใช่แหละครับ เพราะว่าวัตต์เขาสูงมากๆนั่นเอง อ่ะ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อระบบคืนนะครับ ก็คือใช้ชุดสายเดิมของรถนี่แหละ ตัดชุดรีเลย์ อ่า ไฟ ขออภัยครับ ตัดชุดรีเลย์ไฟส่องสว่างทางด้านหลังสายเสียบของเราออกไปก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเราต่อคืนระบบเดิม เดี๋ยวมาเช็คกันว่าไฟส่องสว่างทางด้านหลังจะติดหรือไม่นะครับ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบไฟส่องสว่างทางด้านหลังกันดูก่อนเนาะ ว่าหลอดไฟเขาขาดหรือไม่ เพราะว่าชุดสายไฟนั้นมีไฟเลี้ยงสมบูรณ์มาแล้วนะครับ โดยการต่อชุดสายไฟกลับคืนที่เดิมเป็นแบบโรงงานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟส่องสว่างทางด้านหลังกัน เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าหลอดไฟเขาจะขาดหรือไม่นะครับ เขาจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังนะ อ่า ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ พอเปิด ไฟส่องสว่างทางด้านหลังเนี่ย ฟิวส์ไม่ตัดนะครับ นั่นก็แสดงว่า ชุดสายไฟนั้นสมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่านะครับ การที่ฟิวส์ขาดน่าจะมาจากจุดนี้ ที่สายไฟเขา เนี่ยฉีกขาดนะครับ น่าจะมาจากกิ่งไม้ นะครับ ที่เสียดสีเขานั่นเอง เพราะว่าชุดสายไฟเขาอยู่ใกล้ๆล้อเนาะ บริเวณนี้ โอเค การแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดสายนะครับที่บริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าหัวใหม่นะครับ สายไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับ เขาจะเป็นบัตรสูงมากๆนะครับ ตัดต่อสายไม่ได้นะ นะครับ เดี๋ยวชุดสายไฟจะไม่ได้นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับนานาที่ทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการ เข้าหัวชุดสายไฟส่องสว่างทางด้านหลังใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเพิ่ม ตัวรองชุดสายไฟเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับ เป็นของ สาม เอ็ม คิดว่าน่าจะใช้งานในรถยนต์ได้นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันอีกที นะครับ แต่ ตัวซีลตัวนี้นะ ตัวซีลรองสายไฟตัวนี้เป็นงานแบบ outdoor นะครับ ในตู้ rack หรือว่าตู้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นงานแบบ outdoor นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ บนรถไถได้นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเขาจะทนได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ชุดสายไฟเนี่ย เสียดสีกับตัวถังนั่นเอง เดี๋ยวเขาจะไปลงกาวนะครับ ถ้าลงกาวเนี่ย จะมีปัญหากับชุดฟิวส์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือฟิวส์จะขาดได้ เนาะนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ ต่อสายทุกอย่างกลับคืนที่เดิมนะครับ ซึ่งผมก็จะมีชุดรีเลย์ ไฟส่องสว่างทางด้านหลังแบบสายเสียบนะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็น main switch เนาะทำให้ไฟส่องสว่างทางด้านหลังเนี่ย เปิดปิดตามไฟหน้าหรือว่าไฟท้ายนั่นเองนะครับ เพื่อ ป้องกันในกรณีที่ผู้ขับ ลืมปิดไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับ โดยปกติไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับ จะเปิดปิดที่ ตัว ตัวหลอดไฟเลยนะ ตัวโคมไฟเลยนะครับ เขาจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ ซึ่งเราจะต้องปิดเปิดเองนะครับ เขาจะไม่ดับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดึงไฟจากแบตเตอรี่จนหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ ที่เจอกันบ่อยมากๆนะครับสำหรับ น้าๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถไถ KUBOTA นะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว พาทุกท่านมาดูที่ด้านหน้านะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ ผมได้ใช้ฟิวส์สำรองไปแล้วเรียบร้อยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเบิกฟิวส์สำรองตัวใหม่ ที่เป็น สิบ แอมป์นะครับ นี่เบอร์ผ่านนะ อันนี้ราคา สามสิบ บาท แล้วก็เรียนแจ้งอีกครั้งผมไม่แน่ใจว่ารวมแวตหรือยัง แต่ว่าเป็นราคา สามสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดตั้งฟิวส์ที่ผมเบิกมาใหม่นะครับ ไปทดแทนฟิวส์สำรองนะครับ ที่ผมได้ ใช้ทดแทนฟิวส์ไฟส่องสว่างทางด้านหลังเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีฟิวส์สำรองครบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ฟิวส์ไฟส่องสว่างทางด้านหลัง แล้วก็ใช้ฟิวส์สำรองมาทดแทนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ติดตั้งฝากลับเข้าไปที่เดิมแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองทดสอบกันดูนะครับ on สวิตช์นะครับ ขออภัยด้วยครับ เปิดสวิตช์กุญแจเนาะนะครับ แล้วก็เปิดไฟหน้า ไฟหน้าติดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่ไฟท้ายติดไหม ไฟท้ายด้านซ้ายติดนะครับ ด้านขวาติดนะครับ ไฟส่องสว่างทางด้านหลังติดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะติดพร้อมไฟ อ่า ไฟหน้าหรือว่าไฟท้ายเลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าผมเปิดเอาไว้เนาะนะครับ แล้วผมไปดับไฟหน้านะครับ ดับไฟส่องสว่างนั่นเองนะครับ ดับที่สวิตช์นี้นะ ผมขออนุญาตนะครับ ดับปุ๊บ ไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับ ก็จะดับตามไฟหน้าหรือว่าไฟท้ายไปด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเปิดปิดไม่ได้ เห็นไหมอ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะไปเปิดไฟหน้าอีกครั้งหนึ่งไฟท้ายติดนะครับ ไฟส่องสว่างทางด้านหลัง เมื่อสักครู่ผมปิดเอาไว้เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกัน เห็นไหมนะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราลืมปิดไฟส่องสว่างทางด้านหลังนะครับ ถ้าเราปิดไฟหน้านะ นะครับ เนี่ย ไฟส่องสว่างทางด้านหลังก็จะดับไปด้วย ประมาณนี้เนาะนะครับ นี่คือหน้าที่หลักๆของรีเลย์ไฟส่องสว่างทางด้านหลังแบบสายเสียบนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาสำหรับรถ KUBOTA แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จริงๆแล้วใช้ได้กับรุ่น L ทุกรุ่นเลยนะครับ ในกรณีที่ไฟท้ายไม่ติดสว่าง และก็ไฟส่องสว่างทางด้านหลังไม่ติดสว่าง สามารถใช้วิธีนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับนานา เอฟ ซี ทุกท่านที่ที่บ้านนะครับ มีรถไถนะครับ หรือว่ารถแทรกเตอร์นะครับ ตามที่ KUBOTA เรียกเนาะ แต่ว่าผมเรียกว่ารถไถเนาะนะครับ ที่ใช้รถรุ่น L อยู่นะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นรุ่น L สามารถแก้ไขปัญหาตามที่ผมกล่าวมาข้างต้นได้ก็คือไฟท้ายไม่ติดสว่าง แล้วก็ไฟส่องสว่างทางด้านหลังไม่ติดสว่าง สามารถใช้วิธีนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ